ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับ จากเพจ Tactical and Shooting Center Thailand นะครับก็มา รีวิวสินค้าที่อยู่ใน การดูแลของเพจนะครับเป็นสินค้า ชุดอุปกรณ์สนามยี่ห้อค่ายนะครับ KAIY นะครับเป็นสินค้าแบรนด์ไทยนะครับเริ่มแต่เข็มขัดนะครับ อันนี้เข็มขัดนะครับดูงานโดยทั่วๆไปนะครับมีความแข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับ แล้วก็นะครับมีความแข็งรับน้ำหนักของอุปกรณ์ที่จะยึดติดได้ดีนะครับ นะครับกิฟทางด้านหน้านะครับมีโลโก้ค่าย นะครับ ครับ เหมือนสั่งทำมาเฉพาะแล้วก็มีความคงทนแข็งแรงนะครับ เข็มขัดนะครับตัวคล้องติดนะครับ ยึดติดได้ดีนะครับตัวนี้ทำจากทองเหลืองนะครับ ทำจากทองเหลืองทนทานนะครับอายุการใช้งานนี้เป็นสิบปีแน่นอนนะครับดูจากงานเย็บ ต่างๆนะครับมีความละเอียด นะครับ ละเอียดมากๆนะครับเป็นงานแบรนด์ไทยที่ได้รับการยอมรับ นะครับ ได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ข้างในเข็มขัดนะครับเห็น ว่าจะมีตีนตุ๊กแกนะครับ ตีนตุ๊กแกนะครับถ้าเรามีเข็มขัดด้านในเป็นตีนตีนตุ๊กแกตัวผู้นะครับเราก็ยึดติดได้เลยนะครับเป็นตีนตุ๊กแก นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็นอกจากเข็มขัดแล้วนะครับมีแผ่นรองเข็มขัดนะครับ นะครับ เป็นฟองน้ำแผ่นรองเข็มขัดนะครับมีแบรนด์ค่ายติดนะครับเป็นสินค้ามีแบรนด์ทุกตัวนะครับ ครับลักษณะของการใส่นะครับ นะครับ ใส่เข้าไปนะครับคล้องครับ ยึดติดเข้าไปนะครับ ครับทำให้ไม่ไม่เจ็บเอวนะครับตัวนี้นะครับใส่เข้าไปแล้ว พอใส่เครื่องเครื่องแบบสนามแล้วจะ เกิดความนุ่มนะครับนุ่มนวลนะในการใส่นะครับ ติดอุปกรณ์ต่างๆนะครับใช้ในชุดปฏิบัติการพิเศษ ได้ทั่วไปนะครับแล้วก็ ตำรวจหลายๆหน่วยนะครับสามารถใช้กันได้ทั่วนะครับ นะครับตัวนี้นะครับ ใส่ใส่เข้าไปเลยนะครับ อันนี้คือลักษณะของการใส่ตีนตุ๊กแกนะครับ เป็นแผ่นฟองน้ำนะครับ ลักษณะของการเย็บมาตรฐานนะครับ แบบนี้นะครับอันนี้เป็นสีเขียวทบนะครับมี อีกสองสีคือสีเขียวค่ายกับสีเขียวกับสีดำนะครับ อันนี้เข็มขัดนะครับ สินค้าตัวต่อไปนะครับ อันนี้เป็นสายเก่งนะครับภาษาทหารเรียกสายเก่งหรือสายโยงบ่า นะครับ มีแบรนด์ค่ายทางด้านหลังแบบนี้นะครับ ครับตอนนี้นะครับในสาย Tactical ถ้าใครใช้แบรนด์ค่ายนี่จะดูเท่ไปเลยนะครับ ลักษณะของการเย็บโดยทั่วไปนะครับ งานได้เย็บดีมากนะครับ ละเอียดยิบนะครับ มีความแข็งแรงทนทาน ถ้าคนใช้อยู่เนี่ยจะรู้เลยนะครับ ว่าจะรู้ว่าจะรู้เลยว่างานพวกนี้นี่ต้องละเอียดจริงๆนะครับ ถึงจะมีความทนทานนะครับ อ่ะ ต่อไป